เรื่องราวและที่มาของนิทานอีสป เนื่องจากอีสปมีชีวิตอยู่ เมื่อหลายหลายพันปีล่วงมาแล้ว จึงยากที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับประวัติของอีสปที่ถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วน อย่างไรก็ตาม แม้จะมีข้อมูลอยู่หลายกระแส แต่นักค้นคว้าประวัติส่วนใหญ่ของอีสปก็เห็นพ้องต้องกันว่า ข้อมูลต่อไปนี้ น่าจะเป็นเรื่องราวของอีสปที่ถูกต้องมากที่สุด อีสปเป็นทาสชาวกรีกคนหนึ่ง ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลา 560-620 ปีก่อนคริสต์ศักราช หรือ 208 ปีก่อนพุทธศักราช พระพุทธเจ้าประสูติเมื่อ 80 ปีก่อนพุทธศักราช นับเวลาถึงปัจจุบันได้ 2,755 ถึง 2,815 ปี เขาอาศัยอยู่ที่เมืองซาดิส บนเกาะซามอสของประเทศกรีก เกาะนี้ตั้งอยู่ที่นอกชายฝั่งของประเทศตุรกีในปัจจุบัน ในสมัยกรีกโบราณ ชายฝั่งทะเลทั้งหมดของประเทศตุรกี ก็มีชาวกรีกอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น อีสปเป็นคนพิการ แต่เขามีจิตใจที่งดงาม ซึ่งตรงกันข้ามกับสังขารของเขา เริ่มแรกนั้นอีสปมาจากเทรส ซึ่งเป็นนครรัฐแห่งหนึ่งในสมัยโบราณ ปัจจุบันเทรสเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของกรีก และบัลแกเรีย อีสปไปทำงานเป็นทาสที่เกาะซามอส กับนายทาสชื่อเอียดมอน ในระหว่างที่เป็นทาส อีสปได้นำชื่อเสียงมาสู่ตนเอง และนายของเขาด้วยการเป็นนักเล่านิทานผู้มีความสามารถ จนเป็นที่รู้จักกันดีในท้องถิ่นนั้น ในที่สุดก็ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาส เนื่องจากความเป็นผู้ที่มีไหวพริบและสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขานั่นเอง เมื่ออีสปได้รับอิสรภาพนั้น เขามีชื่อเสียงโด่งดังในการเล่านิทานมาก จนได้รับเชิญให้ไปทำงานอยู่ในราชสำนัก ของกษัตริย์เครซุส ซึ่งทรงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรลิเดีย ของเอเชียไมเนอร์ ขณะนั้นราชสำนักแห่งนี้มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ฉลาดรอบรู้อยู่แล้ว หลายท่านเช่น โซลอนแห่งกรุงเอเธน และเทลีสแห่งมิเลทัสเป็นต้น ในไม่ช้ากษัตริย์เครซุสก็ทรงโปรดปรานอดีตทาสผู้นี้อย่างรวดเร็ว เพราะทรงพอพระทัยในสติปัญญาอันเฉียบแหลม และไหวพริบตามธรรมชาติของเขา อีสปสามารถถวายทั้งความสนุกสนาน และแง่คิดในด้านต่างๆ แก่พระองค์ทำให้ทรงเรียนรู้ความจริงหลายอย่างเกี่ยวกับการบ้านการเมืองของพระองค์ จากการฟังนิทานของอีสปมากกว่าจากการสนทนากับนักปราชญ์ประจำราชสำนักคนอื่นๆ ขณะนั้น กษัตริย์เครซุส ทรงเป็นประมุขแห่งนครรัฐเล็กๆทั้งหลายของกรีกด้วย พระองค์ทรงส่งอีสป ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ราชทูตยังเมืองหลวงของนครรัฐเหล่านี้ อีสปใช้นิทานของเขาทำให้เกิดความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวอย่างชาญฉลาด ที่เมืองโครินธ์ อีสปใช้นิทานของเขาเป็นสื่อตักเตือนชาวเมืองถึงภยันอันตรายที่จะเกิดขึ้น จากการใช้กฎหมู่ที่กรุงเอเธน เขาใช้นิทานเรื่อง กบเลือกนาย เป็นสื่อชักชวนให้ชาวเมืองเลื่อมใสในการปกครองของปีสเตรตัสเป็นผลสำเร็จ อวสานชีวิตของอีสปมาถึง เมื่อกษัตริย์เครซุส ส่งเขาไปปฏิบัติหน้าที่ราชทูตที่เมืองเดลี ณ เมืองนี้ อีสปเล่านิทานโดยใช้สัตว์เป็นสัญญาณบอกความจริง เกี่ยวกับความอยุติธรรมทางการเมืองให้ชาวเมืองรู้ การกระทำของเขาได้จุดไฟแห่งความโกรธแค้นให้ไม่โหมกระหน่ำ ในหัวใจของนักการเมืองแห่งเมืองเดลฟีอย่างหนัก นักการเมืองเหล่านี้จึงคิดแก้แค้นอีสป โดยการแอบเอาขันทองศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารเทพพอโล ไปใส่ไว้ในกระเป๋าสัมภาระของอีสป แล้วกล่าวหาว่าเขาเป็นขโมย ในที่สุดอีสปจึงถูกตั้งข้อหาว่ากระทำการลบหลู่และทำลายชาวเดลฟีอย่างร้ายแรง อีกทั้งเป็นคนป่าเถื่อนและดุร้าย อีสปถูกตัดสินประหารชีวิต โดยถูกโยนลงมาจากหน้าผาสูงจนถึงแก่ความตายไปอย่างน่าเสียดายในที่สุด จะเป็นด้วยเจตนาที่อีสปสร้างเรื่องราวเพื่อสั่งสอนให้คนทำความดี รู้จักตัวเอง มีคุณธรรม แต่เขารู้ว่าเขาจะทำอย่างตรงๆไม่ได้ เพราะจะมีภัยมาถึงตัวเขาจึงผูกเรื่องเพื่อการสั่งสอนของเขาออกเป็นเรื่องราว และใช้ตัวแสดงในเรื่องราวของเขาเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ เป็นส่วนใหญ่เพื่อให้คนฟังเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล่าขานกันเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับการสั่งสอนใคร ด้วยเหตุนี้เองการเล่าเรื่องของอีสป จึงไม่มีใครคิดว่าเขากำลังสั่งสอนให้คนอยู่ในศีลในธรรม แต่ทุกคนฟังเรื่องราวของเขาเพราะความสนุกสนาน เรื่องราวของเขาจึงถูกเรียกขานกันในนามว่า นิทานของอีสป ได้รับความนิยมอย่างมากจากคนฟัง ชีวิตของเขาจึงทำงานด้วยการเล่านิทานเป็นกิจวัตร จนทำให้ทุกคนในท้องถิ่นที่เขาอยู่ รู้จักเขาเป็นอย่างดี และทุกคนต่างก็อยากฟังนิทานของเขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ ชีวิตของอีสปจบสิ้นลงอย่างน่าเสียดายแค่ตรงนั้น แต่นิทานของอีสปยังถูกกล่าวขานกันอยู่ในหมู่ของผู้คนที่กระจายเพิ่มมากขึ้น จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง นิทานอีสปจึงไม่ตายไปพร้อมกับตัวของอีสปด้วย หลังจากที่อีสปตายไปไม่นาน ชาวเอเธนผู้หนึ่ง ชื่อลีซิฟัส ก็ได้ปั้นรูปของอีสป ตั้งไว้ข้างหน้าของอนุสาวรีย์ยอดนักปราชญ์ทั้งเจ็ด ของชาวเอเธน ซึ่งถือได้ว่าอีสป ได้รับการยกย่องเทียบเท่ากับยอดนักปราชญ์ผู้โด่งดัง ของชาวเอเธนในยุคนั้นทีเดียว นิทานอีสปได้รับการเผยแพร่เรื่อยมา ตลอดชั่วระยะเวลากว่า 3,000 ปี ผู้อพยพจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งจดจำนิทานอีสปไปเล่าขาน เรื่องราวเหล่านั้นจึงกระจายไปทั่วโลกและทุกมุมโลก ทุกคนเมื่อได้ฟังนิทานของอีสปแล้ว พวกเขาจะเกิดความรู้สึกสำนึกที่ดี ได้รับบทเรียน ได้รับรู้สิ่งที่ดีงาม และความชั่วร้ายไปพร้อมๆกับความสนุกสนาน นิทานของอีสป จึงกลายเป็นนิทานอมตะ ที่ไม่มีวันตายไปจากโลกนี้ แทบจะบอกได้เลยว่านิทานอีสปนั้น มีอยู่ในทุกประเทศทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ก็ว่าได้ อีสป ทาสชาวกรีกนักเล่านิทานอัจฉริยะของโลก และบทบาทของนิทานอีสป นับแต่อดีตกาลจวบจนปัจจุบัน ย่อมเป็นสิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของนิทานอีสป ที่มีต่อมวลมนุษย์ได้เป็นอย่างดี